สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะเป็นการแนะนำขั้นตอนการสำรองข้อมูลในโปรแกรมบัญชี Formula ขั้นตอนแรกเราเข้ามาที่โปรแกรมบัญชี แล้วก็อยู่ที่เมนูหลัก จากนั้นมาที่เมนูบำรุงรักษาข้อมูล ครั้งนี้เดี๋ยวเราขอใช้เป็นเมนูทางด้านซ้าย ให้เราทำการดับเบิลคลิกที่เมนูบำรุงรักษาข้อมูล เราจะพบกับเมนูย่อยคือ Backup Recalculate แล้วก็งานบัญชี คลิปนี้เราจะเป็นการแนะนำเรื่องของการ Backup มาที่หัวข้อแรกค่ะ การ Backup เมื่อเราคลิกเข้ามาที่หัวข้อ Backup แล้ว เราจะพบกับการ Backup หลายหัวข้อเลย เรามาที่หัวข้อแรกค่ะ Backup 1 Backup 1 จะเป็นการ Backup สำหรับข้อมูลทุกๆบริษัทที่อยู่ในโปรแกรมนี้ ถ้าเรามีบริษัทเป็น 10 บริษัท 100 บริษัท การ Backup 1 คือการ Backup ทั้งหมดทุกบริษัทที่มีอยู่ ส่วนหัวข้อต่อมาเป็นการ Backup 3 การ Backup 3 คือการสำรองข้อมูลเฉพาะบริษัทใดบริษัทหนึ่งที่เราเลือกเข้ามาสำรองข้อมูลเท่านั้น ส่วนหัวข้อต่อมา Backup 4 เป็นการสำรองข้อมูลเฉพาะบริษัทใดบริษัทหนึ่งและสาขาใดสาขาหนึ่งที่เราทำการเข้ามาสำรองข้อมูล ส่วนหัวข้อสุดท้ายจะเป็นการ Backup ฐานข้อมูล ชื่อบอกชัดเจนค่ะว่าเป็นการสำรองเฉพาะฐานข้อมูลเท่านั้น ฐานข้อมูลก็ตัวอย่างเช่น ลูกหนี้ เจ้าหนี้ สินค้า ผังบัญชี ประมาณนี้ เราจะไม่ได้ transaction มาด้วย เราจะได้เฉพาะฐานข้อมูลอย่างเดียว ฉะนั้นหัวข้อที่เราจะต้องทำการ Backup และโปรแกรมจะขึ้นมาฟ้องทุกๆวันศุกร์ก็คือ Backup 1 ป้องกันข้อมูลเสียหาย เราสามารถคลิกเข้าไปที่ Backup 1 โปรแกรมจะมีข้อความขึ้นมาว่า Backup นี้ควรสำรองไว้ 2 ชุด ก็ให้เราคลิกโอเคได้เลย จากนั้นโปรแกรมก็จะ default ในส่วนของ path และที่เก็บในการสำรองข้อมูล เราสามารถเลือกเป็น Drive ที่เรามีอยู่จะเป็น Drive C หรือ Drive D ก็ได้ เราคลิกที่ตัว drop down ตรงนี้นะคะ เราก็จะมี Drive ให้เราเลือก เดี๋ยวเราจะเลือกเป็น Drive D แล้วก็โปรแกรมจะ default ข้อมูลให้ไว้ให้ว่า Backup เนี่ยจะใช้ชื่อเป็น fmback1.csc เราสามารถใช้ชื่อนี้หรือเราจะเติมวันที่เข้าไปด้วย หรือเราจะเติมข้อมูลที่เราทราบเลยว่าอันนี้คือการ Backup ของเรา จากตัวอย่างเดี๋ยวเราจะเติมเป็นวันที่เข้าไป จากนั้นให้เราคลิกโอเค เมื่อเราคลิกโอเคแล้ว โปรแกรมจะมีข้อความแจ้งเตือนอีกหนึ่งข้อความ ใส่แผ่นสำรองไว้ที่ Drive D ก็ให้เราคลิกโอเค จากนั้นโปรแกรมจะทำการสำรองข้อมูล ระยะเวลาในการสำรองข้อมูลขึ้นอยู่กับปริมาณข้อมูลของแต่ละกิจการ แล้วก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของเครื่องในการใช้งานด้วย แนะนำว่าการสำรองข้อมูล ขั้นตอนนี้จะต้องสำรองข้อมูลเพียงแค่เครื่องเดียวเท่านั้น กรณีที่เราใช้เป็นระบบ LAN เครื่องอื่นๆที่ใช้งานอยู่ต้องออกจากโปรแกรม Formula แต่ว่ายังคงใช้งานส่วนอื่นๆได้ ยกเว้นโปรแกรม Formula เท่านั้น เมื่อเราสำรองข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เราอาจจะสำรองข้อมูลชุดเหล่านี้ค่ะ ไว้ในอุปกรณ์อื่นๆ เช่น Hard Disk External หรือว่า Cloud Solution ที่เรามีการเช่าไว้ เพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยง โดยที่เราสามารถใช้วิธีการ Copy จากโฟลเดอร์นี้ที่เราสำรองไว้ ไปไว้ใน Hard Disk External หรือว่าไปไว้ใน Cloud Solution ได้เช่นกัน นี่ค่ะ โปรแกรมสำรองข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เมื่อสำรองข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เขาจะขึ้นข้อความแบบนี้นะคะ สำรองข้อมูลเสร็จแล้ว ก็ให้เราคลิกโอเคได้เลย หากเราต้องการตรวจสอบข้อมูลว่าเราสำรองไว้ที่ไหนยังไงโฟลเดอร์ชื่ออะไร เราก็ไปสำรวจได้ที่ไดรฟ์ D ที่เราสำรองไว้ แล้วก็โฟลเดอร์ที่เรา ระบุชื่อไว้เมื่อสักครู่นี้ โปรแกรมจะมีข้อความแจ้งเตือนทุกวันศุกร์ อย่าลืมสำรองข้อมูลกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป